สวัสดีครับนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็ได้มาแวะนะครับ สวน เกษตรกรผู้คนปลูกทุเรียนนะครับ อยู่ในโซนอำเภอ
สีละ
ศรีรัตนะนะครับจังหวัดศรีสะเกษพ่อแนะนำตัวนะครับผม
ครับ พ่อสุรวุฒิ
พ่อสุรวุฒิเนาะ
ท้าวอิน
เท้าอินนะพ่อเนาะ
ครับผม
อยู่บ้าน
จันบัว
จานบัว ตำบลเสี่ยงเขา
ครับผม
อำเภอศรีรัตนะ
ครับ
บ่ครับพ่อ
แมนครับผม
จังหวัดศรีสะเกษเท่านี้เนาะพ่อเนาะ
แมน
พอดีมื้อนี้พาพี่น้องเขามาเบิ่ง พ่อเพิ่นวางระบบน้ำในสวนทุเรียนนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทาน ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดในสวนเจ้าของนะครับ ตัวนี้ของพ่อเพิ่นใส่เครื่องยนต์ได้ไหมเนาะพ่อ
เครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์
อ๋อเครื่องยนต์ของยี่ห้อหยัง
ของนิสสันครับ
ของนิสสัน ข้อดีของใส่เครื่องยนต์นี่ผู้ติดตั้งเพิ่นว่าจังไดเนี่ยพ่อ
ระบบน้ำมันเสมอครับ
ระบบน้ำที่เสมอกันบ่
ครับครับระบบน้ำเสมอ
สามารถเปิดได้ทั้งแปลง ของพ่อได้เปิดจักเทื่อนี่ใส่เครื่องยนต์นี่เปิดทั้งแปลงเลยบ่
10 กว่าไร่นี่15 นาทีทั่วหมดเลยครับ
10 กว่าไร่นี่คือเปิดได้พร้อมกันเลย
ครับผม
ทั้งแปลงเลย
ทั้งแป้งครับ
อ๋อนะครับบัดนี้ระบบท่อขึ้นนี่ของพ่อใส่จักนิ้วครับพ่อนี่
ตัวนี้4 นิ้วครับ
ท่อ4 นิ้วขึ้น4 นิ้วเนาะ
ครับ
บัดนี้ออกจักนิ้วพ่อ
ออกไปสี่แล้วก็ซอยในแป้งอัน2 นิ้วครับ
ใส่ในแปลง2 นิ้วบ่
แต่ว่าหัวขืนนั่น6 4 หุนครับ
เขาค่อยไปเบิ่งตัวผลอีกทีนึงเนาะตัวนี้เบิ่งเครื่องยนต์พอที่โชว์เครื่องยนต์
ครับผม
ตัวนี้เขาสามารถเร่งได้ไหมพ่อเครื่องนี้เร่งได้เห็นบ่
เร่งไว้ก่อนแล้วค่อย เขาเฮ็ดล็อกไว้ให้
เฮ้ยเราไปให้แล้ว
กำหนดไว้ให้เรียบร้อย
อ๋อ ถ้าผมยายเบิ่งระบบหัวเนี่ยครับนะ สำหรับไอ้สวนนี้นะครับเป็นสวนทุเรียนพ่อปลูกทุเรียนจักต้นก็พ่อ
250 ต้น
250 ต้นนะครับ เพื่อประหยัดเวลาเพิ่นว่าเพิ่นก็ได้ใส่นะครับ เครื่องยนต์เอาเครื่องรถยนต์นิสสันนะครับ มาเป็นตัวดึงน้ำขึ้นนะครับ โดย ท่อที่ดึงขึ้นกับใส่ท่อ4 นิ้วนะครับ แล้วก็ ท่อระวางต้นนะครับ ใส่ท่อ2 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปคอยไปเบิ่งกันนะครับ
ต้องเปิดเครื่องต้องเปิดหยังเลยแค่นี้ละ
ครับ พ่อซ้ำนี่ใส่ทั้งแปลงเลยแม่นพ่อ
ครับผม
เปิดซ้ำนี่ขอเปิดทั้งแปลงเลยแม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อ
คือน้ำหัวดอกนี่มันบ่เฮ็ดให้ปุ๋ยไหลถึงเลย
ครับ ตัวนี้มันสีซึมได้ดีนะพ่อเนาะ
ครับซึมแบบเสมอเลย
นี่เอาเข้ามาเบิ่งต้นทุเรียนนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับคือระบบน้ำของพ่อนะครับ พ่อสิใส่หัวเด่นดรอปนะพ่อเนาะ
แม่นครับผม
หัวมินิข้อดีของหัวมินิก็คือ น้ำเนี่ยมันสิสามารถ
น้ำมันสิเป็น
ซึม
น้ำฝอย
น้ำฝอยๆ
ครับ
แล้วมันสิซึมลงดินได้ดีกว่าหัว
ครับใส่ปุ๋ยกับบ่ไหลถิ่ม
เม็ดใหญ่
แม่นเม็ดใหญ่คือน้ำเฮ็ดสวนแบบ
ครับ
ไหลถิ่ม ไปเลยตัวนี้แค่เป็นฝอย
เป็นฝอยๆ
ครับ15 นาทีทั่วเบิดเลยครับ
15 นาทีแล้วก็ข้อดีของพ่อที่ใส่เครื่องยนต์ก็คือเปิดเทื่อเดียวเลย
เปิดทีเดียวครับ
15 นาทีจบทั้งแปลงเลย
ครับแต่ก่อนนี่ใส่ได้ไงมันบ่
ครับ
ได้เทื่อละสองแถว
ทั้งแถว
แต่ว่าต้นหนึ่งต้นสองมันก็เสมอแต่ว่าต้นปลายมันก็บ่ทั่วที่มันแห้งบ่ได้
แมน บานนี้มือนึงบ่ได้เฮ็ดหยังเลยบานนี้เฝ้าแต่น้ำ
พอแต่น้ำอยู่นี่บางมือหลงอันกินข้าวอิ่มแล้วบางมือก็ไปธุระหลง
ครับ
ก็หดสองแถวนี่เบิดมือก็มี
<laughs> นี่คือลดปัญหาเรื่องการรดน้ำนะครับคือใส่เวลาหน่อยลงนะครับ
น้ำมันลิตรหนึ่งใส่อยู่ครึ่งเดือนพุ่น
แต่ประหยัดน้ำมันพร้อมนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็เลยพามาเบิ่งนะครับนี่ตัวท่อที่ออกจากท่อใหญ่นี่คือ2 นิ้วนะพ่อเนาะ
ครับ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 
แล้วก็ตัวต่อขึ้นมาสปริงเกอร์นี่
สปริงเกอร์นี่สี่หุนครับ
4 หุนเนาะ ครับ
สองออกหกสองออกสี่ครับ
2ขึ้นดึงขึ้น2ออก 4ดึงขึ้น4ออก2
ครับผม ขึ้นดินสี่ออกสองแล้วก็ขึ้น ดึงขึ้นสี่ออก2 นิ้วแล้วมาออกสี่หุน
แล้วบอก4 หุนนะครับเนาะ
ครับครับ
อ๋อครับ
ตอนนี้ประหยัดน้ำประหยัดค่าใช้จ่ายแบบร้อยเท่าคนละ
ครับประหยัดเวลาพร้อมสำคัญ
ครับ
ครับ15 นาทีไปเฮ็ดแนวอื่นในเบิดมือบัดนี้
15 นาทีก็ไปธุระได้เลย
<laughs> ครับ
ที่ทั่วเบิดเลยครับนี่สังเกตเบิ่งนี่มันสิเป็นฝอย
ครับ นี่ครับมาเบิ่งครับเอาเบิ่งไกลๆครับตัวนี้ นี่คือ4 หุนเนาะพ่อเนาะ ตัวต่อจากสปริงเกอร์4หรือ6เกาะ
สี่หุนออกสองออกสี่
คือลำดับระดับก็คือดึงขึ้นจากน้ำนะ4 นิ้ว
ครับ
นะครับที่นี่เขามาซอยระหว่างแถวคือ2
กลับมาซอยซอยน่ะสอง
นิ้ว
ครับแล้วว่าออกมาสี่หุนบัด
แล้วขึ้น ขึ้นมาต้น
สี่หุน
4 หุนแล้วก็ใส่2 หัว
ครับ
2 หัวต่อต้นนะพ่อเนาะ
หัวดอกคุณว่าหัวดอกแม่นละ
ตัวนี้คือข้อดีของหัวดรอปก็คือน้ำสิบ่ไหลหนีปุ๋ยสิบ่ไหลหนี
ระบบน้ำมันเสมอเลย
การซึมของปุ๋ยของน้ำสิลงลึกนะครับตัวนี้นะครับ
แม่นแม่นแม่น
ครับ
นี่เสมอกันเบิดเลยบ่มีตัวใดสิกิน เกินกันเลย
แมน นี่นะครับ เบิ่งไกลๆเลยนะครับสำหรับไอ้ถ้ามันเป็นหัวใหญ่เม็ดใหญ่นี่คือบางเทื่อดินทั้งลุ่มถ้าได้เปียกซ้ำ
ครับ
มันพาปุ๋ยหนีแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นไหลไหลถึงไปศูนย์ป่าประโยชน์
ตัวนี้มันสิคอยซึมลงมันสิได้กินทั้งเทิงดินและทั้งหลังไอ้ใต้ดินนะครับตัวนี้มันสิละเอียดกว่านะครับ
ตัวนี้นี่มันก็จะค่อยซึมปุ๋ยมันก็จะค่อยละลายไปเรื่อยๆ ตั้ง15 นาทีปิดเลยเพราะว่ามันโอเคเลย
15 นาทีปิดเลยเนาะ
แม่น
คือพอลองมาแล้ว15 นาทีเพียงพอมันบ่พอ
เพียงพอเพียงพอ
สำหรับทุเรียนของเฮานะครับ
แม่นแม่น
ตอนนี้พอมีทุเรียนอยู่ 250 ต้น
50 ต้น ครับ
นะครับคือใส่ต้นละ2 หัว
ครับผม
นะครับตัวนี้ โอ้ดีมากเลยครับ ดีมากเลย
อยู่เขตมันเขตศรีรัตน์ดอกเขตซับจะล่มเขตศรีรัตน์นี่ว่ามันบ่ทันมีนะ
ครับ
คือสิบ่ทันมีนะ
ตัวนี้เป็นการเป็นถือว่าเป็นระบบใหม่เลยนะพ่อเนาะ
ระบบใหม่เลยบ่มีเขตนี่
เป็นแปลงแรกๆเลยที่เฮ็ดขึ้นมานะครับ ใส่หัว ดอปหัวเล่นดอป หัวฝอยละอองฝอย
มีอยู่สองแปลงของเฮียกับของพ่อ
ครับ ตัวนี้ก็เพื่อพี่น้องนะครับ อยากเอาไปลอง
อยากใส่เวลาหน่อย
อ่า
เอาเวลาส่วนหลายไปเฮ็ดอย่างอื่น
อ่า
ไม่ต้องมากังวลเรื่องนี้
ครับ บ่ต้องกังวลเรื่องน้ำเพราะว่าเปิดแค่ 15นาทีนะครับก็สามารถทั่วแปลงแล้วนะครับเพราะสำหรับไอ้
แม่นแม่น แม่น
ถ้าผู้ใดสนใจคืออยากถามรายละเอียด หรือถ้าอยากมาเบิ่งด้วยตนเองนะครับพ่อเพิ่นก็อยู่บ้าน
จันบัว
จานบัว นะครับตำบลเสียงเขาอำเภอ
แจ้งเขา เจรัตนะ
ศรีรัตนะนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ครับผม
พี่น้องบ้านเฮานะครับผู้ใดสนใจก็แวะเข้ามาเบิ่งงานน้ำเพิ่นได้นะครับ สำหรับทุเรียนเพิ่นปีนี้ก็ว่าสิเอาเต็มที่ครับผมเอาไว้ลูกให้เต็มที่เลยสำหรับมื้อนี้นะครับช่องทั้งช่องของผมก็ น่าจะมีข้อมูลมาฝากพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
ก็ขอกราบสวัสดีครับ